kepada satu rencana hmm. kita lah kita Aha. pergi dengan bahasa Thai dulu hmm. lepas tu lagi kita kesimpulan sikit sebanyak dengan bahasa Melayu berkenaan dengan Miti Mai Ti Plai Dam Kwan. Hmm. Hari ni tajuk dia ya katanya sebab gapokah Pak Tani. Di wilayah Pak Tani ni penduduknya beragama Islam. Ha, ah, kena pergi agama Islam, beragama Islam ya kena ada usul asalnya. Ya dulu dulu, dulu usul asal kita mm -hmm. ya lagi. Ha, ah, betul lagi. Nah, betul tapi terengar dia. Haduh. Kita dengar dulu. Ya kena dengar rencana dia dulu, semacam hmm. mana kita gig kotik bersama Mitik Mike Tip Lai Dam Mitik Mai Tip Lai Dam สวัสดีค่ะพบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานรายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้อยู่กับเดียนี่อาร์เดียนีหานีดาลีเช่นเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมคะจากคราวก่อนที่เราได้ทราบถึงเรื่องราวการเดินทางของศาสนาอิสลามเป็นไปแล้วในวันนี้ค่ะเดียก็ยังมีคําถามที่จะต้องรบกวนผู้รู้ของเราในการช่วยไขข้อสงสัยในประเด็นที่ว่าแล้วเหตุใดทําไมปัตตานีถึงจะต้องนับถือศาสนาอิสลามเดินทางไปค้นหาคําตอบพร้อมกับเดียเลยค่ะ ปัตตานีถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามกว่า80%เลยก็ว่าได้ค่ะจากตอนก่อนทาให้เราได้ทราบถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับการเดินทางของศาสนาอิสลามที่เข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ในอดีตครั้งนี้เราจะไปลงรายละเอียดกันอย่างชัดเจนค่ะว่าเพราะเหตุใดปัจจุบันประชากรจํานวนมากถึงได้มีการนับถือศาสนาอิสลามมาจนถึงปัจจุบัน เราควรจะดูเส้นทางที่พ่อค้ามุสลิมเนี่ยเข้าไปค้าขายจะเดินเรือไม่ห่กงจกชายฝังนะ่งเพื่อความสะดวกในการหาสเสบียงอาหารอะไรต่ออะไรอันนี้จึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทําให้ปัตตานีเนี่ยเป็นแหล่งดินดูดพ่อค้าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยพ่อค้าที่เข้ามามีบทบาทสําคัญเข้ามาเกือบจะมีอิทธิพลโดยรวมนะะในกลุ่มของหมูกก่เกาะ และเมืองท่าต่างเนี่ยคือพ่อค้าจากโลกอาหรับนะพ่อค้าเหล่านี้ก็นำศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามาอันนี้ก็เขาเลยเข้ามาเผยแพร่กับกลุ่มผู้นำปัตตานีจากข้อมูลของดรสุเนศชุดตินรานนท์ทำให้เราได้รู้ว่าการค้าถือว่าเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้เจ้าครองเมืองในอดีตนับถือศาสนาอิสลาม แต่ทว่าความสําคัญของศาสนาอิสลามยังมีบทบาทต่อผู้คนในพื้นถิ่นปัตตานีในอดีตซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะศาส,สนาอิสลามนั้นเนี่ยเมื่อคนในพื้นถิ่นยอมรับนับถือแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าการยอมรับนับถือเนี่ยไม่ได้เป็นการยอมรับนับถือของผู้ปกครองเท่านั้นแต่เป็นการ รับนับถือหรือแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มผู้ใต้ปกครองด้วยศาส,สนาอิสลามเข้ามาเนี่ก็สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือคติความเชื่ออื่นที่มีอยู่เดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาจ,จึงเป็นโดยปกติวิสัยที่เข้ามาเป็นพลันสำคัญในสังคมที่จะร้อยลัดความสัมพันธ์ของคนในระดับล่างเข้าด้วยกันและร้อยลัดความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองด้วยมีศาสนาเนี่ยเนี่ยเป็นแกนกลางเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงมีนัยยะหรือมีความสำคัญอยู่ในตัวคุณผู้ชมคงได้รู้ถึงเรื่องราวความสำคัญของศาสนาอิสลามที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในความสามาคัคคีและเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชากรส่วนใหญ่ในจังหวัดปัตตานี<ม>ที่นับถือศาสนาอิสลาม และนี่ก็คือเรื่องราวของที่มาที่ไปของศาสนาอิสลามในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้เดียวก็ได้รับคำตอบในเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของศาสนาอิสลามกับปัตตานีจากนักวิชาการกันไปแล้วค่ะหมดคำถามที่เดียเคยสงสัยเลยละค่ะแต่เรื่องราวน่าสนใจของเรายังไม่หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะติดตามรับชมกันต่อนะคะกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้านขวานวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ Ya, lagu mana hmm. ada akak sudah yang hormati mana kita dapat ikuti asbab agama di Patani tu itu ada uh, orang beragama Islam. Sebenarnya bukan hmm. okay, sahaja di Patani lah tapi orang sebut rata tiga wilayah. Wilayah selatan ini. Patani Tani dia ya, habis seluruh tiga wilayah selatan di Pak dia. Ya. Maka sebab, di segi agama, hmm. dia yakni agama ya. di masa dulu hmm. di selatan kita hmm. ni, di selatan Patani ni, hmm. Dia nam, dia agama asalnya Hindu Perang. Ya masa tu. Masa dulu hidup Masa puan langkah Pak Tani dulu. ni jalan aku pun jalan belakang. Selepas di bagi hak um, gerak tu mari tu. Hmm. Selepas tu lah. Mana boleh hasil selepas tu. katanya para sedega sebab apa. Ya orang di masa tu tu para sedega hmm. masuk lagi. Orang tua dulu panggil sedega. Hmm. O, go, po, poka, uh, apa? -huh. Poka kita dah, Para sedega masuk lagi. Ya Pak Tani ya. Elak, okay? Elak sebagai pelamu, eh? pas yo perahu ni dia belayar yo tak nak jah mana dengan tebing. Hmm. Sebab apa ada akak di petani ni supaya jadi tepat yang kuala, para kuala ya ha, patu para sedega saat ini mudah cari makan hmm. kecek mudah-mudah. Apabila mudah cari makan kak naik mari tebing ni kak ha oh lah memanglah hmm. Lah, kena, kena ada perjumpaan -e dengan orang di sini Wah, dan juga eh. ha patu dia ya katanya pem, uh, di masa tu tu dia ya bukan sebenarnya agama ni uh, per, Pemerintah berpegang agama. tetapi dia ya, main pada kecil-kecil ni, hmm. halus-halus ni, hmm. anak rakyat. ayat. Nah, hari akak sudah penonton. Oleh itu, hmm. dia uh, katanya uh, Islam masuk mari ni para sedega tu sangat mempunyai peranan yang penting daripada kita dengarnya uh, a gapo dia dah Doktor Sunet, a Cuti, a uh, Cutin Tharanon saat ini beritahu katanya perjalanan bagi uh, para sedega muslim masuk Melaka yang berjalan dengan perahu saat berlayar dengan perahu yang tak jauh pada tebing sebab gampang riak mudah untuk carinya bekalan-bekalan makanan riak hmm. maka hmm. menjadi sebab yang menjadikan petani-sani menjadi tempat yang boleh menariknya para sedega di zaman di masa itu Terutama sekali ini para sudah kekasaan ini masuk lagi berperan yang penting boleh dikatakan okay, menguasai dengan secara umum menguasai di segi HPKG lah hmm. di segi hak kepercayaan. Eh. Patut sudah masuk lagi apa dia dunia Arab. Hmm. Islam kita pun masuk lagi lah hmm. di sini. Perubahan sampai lah di hari ini. bukan kata petani, bukan juga dalam bahagian selatan kita. Kalau kita ikuti, nak ayat katanya hmm. di dalam tempat teh kita, ni, aku, di dalam bahagian selatan kita adalah orang yang beragama Islam paling ramah sekali. Duduk di dalam 80% ke atas. Ada ha, hmm. aku. Nah, nah, Tetapi hmm. kita boleh duduk bersama. Hmm. Di atas kepercayaan yang berbeza, sama ada buza, sama ada Cina dan juga Islam. Nah, okay. hmm. Okey.